สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะแมวกับวลินนะคะ อยู่ที่เมือง Madrid ประเทศสเปนค่ะทุกคน This is our first time ไหมคะที่
นะครับ first time ครับ
ใช่ค่ะ our first time นะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยมาสเปนหลายครั้งนะคะ แต่ไม่เคยมา Madrid เลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ที่พักของเราเนี่ยอยู่ใกล้กับนี่เลยค่ะ Palacio de Madrid นะคะต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เทศกาลวาเลนไทน์ค่ะทุกคนค่ะเดือน February นะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้แมวกาดี้นะคะ ก็เลยจะเอาเรื่องราวความรักของเราทั้งสองคนนะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของความรักของเราทั้งสองคนเนี่ยแมวเคยเล่าแบบลึกๆไปแล้วนะคะ มีตั้งหลายตอนนะคะ ตอนนั้นนะคะ 2-3 ตอนเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ว่าเราเจอกันยังไงนะคะ พบกันยังไงนะคะ รักกันที่ไหนนะคะ อันนี้คือรบกวนย้อนไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่มาคุยถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราจะมาคุยกันนะคะ แมวจะมาคุยว่าอาดี้เนี่ย support แมวในเรื่องใดบ้างนะคะ เรื่องเงินมีไหมนะคะ เรื่องทางใจมีหรือเปล่านะคะ เราเคยทะเลาะเบาะแว้งกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็เราเนี่ยเคยกินแหนงแคงใจหรือว่าไม่เข้าใจอะไรกันโกรธกันข้ามคืนข้ามวันแบบไม่รักกันแล้ว หรือบอกเลิกกันอะไรเงี้ยมีไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเมาท์กันนะคะ ตอนนี้เดินรับเอาแดดก่อนค่ะ เพราะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหนาวมาก สวิตเซอร์แลนด์หนาวไหมคะ
นะครับ
สวิตเซอร์แลนด์ how many degree คะ now
Below zero นิดหน่อย
below zero -1 -2 something like that นะคะ
ใช่ครับ But here it's only 10 degree.
ใช่ไหม 10 degree ค่ะโอ้
But okay, it's warmer than Switzerland.
<laughs> เอาแดดนิดนึงค่ะ นี่นะคะหาของรองท้องก่อนนะคะทุกคนปลาหมึกทอดกับปลาทอดนะคะนี่แมวชอบมากเลย How much does it cost? 19. Thank you. แพงไหมคะ
Ja, schon ein bisschen, aber okay.
แพงนิดหน่อยนะแมวคิดว่านะ
Das. Ja, okay,
19 ยูโรนะ
ja. Ja.
แมวชอบเจ้าปลาทอดอันนี้มากเลยค่ะทุกคนค่ะ คือไม่รู้มันคืออะไรเนาะมันไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อยอะเพราะมันตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยดูสิคะคือชอบมากเลยอะแล้วก็แมวกินครั้งแรกที่ฟินแลนด์นะคะ ที่เฮลซิงกินะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือติดใจมาก คือมาเฮลซิงกิเมื่อไหร่นะคะ จะต้องกินตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้กินที่ Madrid ด้วย ซึ่งคิดว่าที่นี่น่าจะมีเยอะกว่านะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกเมนูอะไรนะคะ แต่ว่าการที่เรียก muikku เป็นภาษา Finnish นะคะ muikku อันนี้ได้เป็น chicken sandwich นะคะ เป็น
Maybe
baby sandwich ค่ะ How much คะ
5 euro.
5 ยูโรเหรอ ทำไมถูกเออ
แพงนิดหน่อย
ทำไมของอาดี้ถูกอะ5 ยูโรเองอะแล้วดูหน้าตาน่ากินด้วยนะ มาดูของเมลซิอะไรเนี่ยทำไมชั้น19งงมาก งงไปหมด 19 ยูโร and 5 ยูโร
โอเคอร่อย
<laughs> ทุกคนคะจริงๆแล้วนะคะ คือแมวกับบัดดี้อยากจะแบบเดินไปนะคะ แล้วก็เมาส์มอยไป พาไปเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็แบบเล่าเรื่องราวของพวกเราไปด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่าคนเยอะมาก ขนาดว่าเราเนี่ยตื่นเช้าแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าคนเยอะนะคะ แรกๆ ช่วงที่เปิดคลิปอะยังโอเคอยู่นะ ยังแบบคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ประมาณหลังจากประมาณ9โมง10โมง11โมงไปแล้วคือคนเยอะมากค่ะทุกคนค่ะหลังจาก ทาน snack เมื่อกี้คือคนเยอะมากเลยนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะแบบ เล่าเรื่องราวของเราไปด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะกลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะ อันนี้ก็อยากจะพักผ่อนนะคะแมวเองเนี่ยก็เลยคิดว่าเราเนี่ยมาเล่าเรื่องราวที่เราอยากจะมาแบ่งปันดีกว่านะคะ เมื่อกี้นะคะตอนที่เราทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็เดินคุยกันถึงปัญหาปัญหาหนึ่งค่ะ ซึ่ง ไม่ใช่ปัญหาของเราหรอกนะคะ เป็นปัญหาของครอบครัว ถือว่าเป็นปัญหาของ ครอบครัวฝั่งอาดีก็แล้วกันนะคะ เรียกว่า เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็คือว่าพี่ชายของเขานะคะ คือมีปัญหากับภรรยานะคะ แล้วก็พี่ชายของอาดีเนี่ยมีลูก 3 คนนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อายุ 9 ขวบ 12 นะคะ แล้วก็ 16 นะคะ ก็ไล่เรียงกันลงมานะคะ เราก็มาคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าครอบครัวพี่ชายเนี่ยคือแต่งงานไปเป็น 20 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ฐานะของภรรยาของพี่ชายเนี่ยก็ดีนะคะ แล้วก็หน้าที่การงานของพี่ชายของอาดี้เนี่ยก็ดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหากันนะคะ โดยที่เราเนี่ยมาตั้งคำถามกันว่า ความรักเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องแบบเป็นขนาดนี้เลยเหรอ ความรักจำเป็นที่จะ มีคำถามหรือว่าจะต้องมี question mark หรือว่าจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันถึงขนาดนี้เชียวเหรอ คือตอนนี้นะคะลูกคนโตนะคะก็เรียนการบินอยู่นะคะ ก็น้องอยากจะเป็นนักบินของ Swiss Air นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาพักกับเรานะคะ เพราะว่าบ้านของพ่อแม่ของน้องเนี่ยอยู่ที่เบิร์นนะคะ แล้วก็ น้องเนี่ยก็จะต้องมาเรียนเนาะที่ซูริกนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาพักกับพวกเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยน้องมาพักกับพวกเราเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็คุณพ่อของน้องคุณแม่ของน้องเนี่ยก็บอกว่าในระหว่างเนี้ยเขาก็จะพยายามหาห้องพักให้ลูกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ห้องพักอย่างไรแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ลูกเนี่ยย้ายออกไปนะคะ ซึ่ง ใครที่ติดตามกันมาก็น่าจะรู้ใช่ไหมคะว่าแม่สุรีเนี่ยแม่ของแมวเนี่ยเคยมาเที่ยวหาแมวนะคะ เมื่อประมาณหน้าร้อนที่ผ่านมาประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ดังนั้นคือช่วงที่แม่มานะคะ น้องเนี่ยก็จะต้องออกไปพักอยู่กับเพื่อนนะคะ หรือว่าเดินทางไปกลับบ้านนะคะ ซึ่งใช้เวลาเดินทางขาเดียวจากบ้านน้องเนี่ยมาที่สนามบินซูริกเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นถ้าเดินทางไปกลับเนี่ยใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ยก็คือร่วม 6 ชั่วโมงเลยนะคะ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็จะช่วยน้องเท่าที่ช่วยได้นะคะ แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าพ่อของน้องเนี่ยเริ่มป่วยนะคะ แล้วก็ทำงานไปเนี่ยล่าสุดเนี่ยเห็นว่าเริ่มล้มฟาดลงนะคะ แล้วก็ อาดี้เนี่ยก็เลยคุยกับแมวนะคะ ว่าพี่ชายเนี่ยมีความเครียดนะคะ แล้วก็ น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเลิกรากันนะคะ ซึ่งทุกคนคะการที่มีลูกถึง 3 คนนะคะ มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกได้ว่ามันจะทำให้ความรักของเรานั้นเนี่ยประสบความสำเร็จหรือว่าสามารถเติมเต็มหรือว่าเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะคนที่ไม่มีลูกเลยนะคะ แมวก็รู้จัก พี่น้องหลายท่านนะคะ เป็นผู้หญิงผู้ชายที่แต่งงานกันนะคะหรือว่า เป็นคุณตาคุณยายที่แต่งงานกัน แล้วก็มีลูก1คนลูก2คนแล้วลูกเนี่ยหายสาบสูญคือออกจากบ้านไปแล้วทำงานไป แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศนานนม แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาเนี่ยสุดท้ายนะคะอยู่กัน2คนเนี่ยก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการเป็นครอบครัวเนี่ยสำหรับแมวสำหรับอาดี้เนี่ยเราคุยกันเสมอว่า ความเข้าใจนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะเป็นสิ่งที่รองลงมานะคะ ดังนั้นคือถ้าเรามีปัญหานะคะหรือว่าเรามีคำถามอะไรนะคะ ไม่ว่าคำถามนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะยากกับการที่เราจะถามคนข้างๆตัวของเรานะคะ แต่เราก็จำเป็นที่จะต้องพูดนะคะ อย่างเช่น เมื่อ2ปีที่แล้วนะคะ คือแมวเคยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าบ้านโดนยึดใช่ไหมคะ อันเนื่องมาจากคุณแม่เนี่ยเป็นข้าราชการแล้วก็ไปค้ำไขว้กันนะคะ ซึ่งคลิปนั้นแมวก็เล่าให้กับทุกๆคนฟังไปแล้วนะคะ ตอนนั้นเนี่ยแมวเนี่ยไม่กล้าพูดเรื่องนี้ให้กับอาดี้ฟัง เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเราพูดไปเนี่ยสามีจะต้องช่วยเหลือเรานะคะ แล้วก็เราเนี่ยอยากจะช่วยเหลือตัวเองก่อนให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราเองเนี่ยก็ทำงานด้วยใช่ไหมคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ แมวมานั่งคิดนะคะภายใน2วันว่า ถ้าเราไม่มีความสุขเนี่ย มันก็จะทำให้คนข้างๆเราเนี่ยรู้สึกได้สัมผัสได้นะคะ เหมือนฟองน้ำที่เขาเนี่ยสามารถดูดซึมได้ว่าเราทุกข์นะ เราไม่มีความสุขนะ หรือว่าเราเครียดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขาเริ่มสงสัยนะคะ แมวก็เลยเล่าให้เขาฟังค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เหมือนที่แมวบอกไปตอนต้นนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคู่รักกันนะคะ แล้วเราเป็น คู่แท้กันนะคะ ไม่ว่าเราจะมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แค่ไหนนะคะ เราก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวใหญ่ๆ อย่างเช่น เรื่องการ support ครอบครัวอาดี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลหลานคนนี้ก็ดีนะคะ ที่มาพักด้วยกันกับเรานะคะ หรือว่า support ทางจิตใจ โดยเฉพาะ support ในเรื่องของ financial หรือว่าทรัพย์สินเนี่ยให้พี่ชายเนี่ยมีการหยิบยืมเงินเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือครอบครัวของเขานะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาก็ช่วยเหลือครอบครัวของเราด้วยเหมือนกันเพราะว่าบ้านหลังที่แมวซื้อที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีคุณแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็มีน้องชายอยู่นะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยอยู่รวมกันในบ้านหลังนั้นนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย มีอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่นะคะ ปัญหาเล็กน้อยเพียงไหน หรือว่าจะใหญ่โตปานใดนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานั่งฟังกันเข้าใจกันนะคะ เราก็สามารถที่จะผ่านพ้นจุดนั้นไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนนี้นะคะแมวกล้าพูดได้เลยว่าเราคบกันมาเนี่ยเกือบ 9 ปีนะคะ แล้วก็เราแต่งงานกันมาเนี่ย7 ปีนะคะแมวย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็เกือบ 7 ปีเต็มแล้วนะคะ กลางปีนี้ก็จะ 7 ปีแล้วนะคะ แมวจะบอกกับทุกคนว่าแมวกับอาดี้ไม่เคยทะเลาะกันเลย คำว่าทะเลาะนี่หมายความว่าอาจจะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยอาจจะมีค่ะอย่างเช่น คนนึงอยากจะทานอาหารเผ็ด คนนึงอยากจะทานอาหารไม่เผ็ดอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบ basic ในการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป อันนี้คือเราไม่นับคำว่าทะเลาะนี่หมายความว่าโกรธกัน ข้ามคืนข้ามวัน แล้วก็ไม่พูดคุยกันข้ามคืนข้ามวัน หรือว่ามีความคิดที่ว่าฉันอยากจะเลิกกับเธอ แล้วก็ฉันอยากจะหย่ากับเธอ หรือว่าฉันอยากจะกลับเมืองไทยไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ไม่เคยมีนะคะ แม้วเนี่ยเคยเหมือนกับ เขาเรียกว่าไงเหมือนน้อยใจมากกว่า อย่างเช่นว่าบางครั้งเนี่ยคือเราอะอยากจะให้สามีเราเนี่ยเซอร์ไพรส์เราในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย ฝรั่งแมวไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเป็นไหมนะคะ แต่ว่าคนสวิสอะอย่างคนที่เนี่ยแมวก็เรียนรู้ว่าคนที่นี่เนี่ยคือต้องบอก ถ้าเกิดเราอยากจะได้ของขวัญในวันเกิด เราต้องบอกว่าเราอยากได้อะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาให้เขาเดามาเนี่ยเขาอาจจะซื้อสิ่งของที่เราไม่ชอบมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นปัญหาที่ว่าเราเองก็ไม่ผูกใจอะไรเงี้ย ดังนั้นคือคนที่เนี่ยเขาอยากจะให้เราบอกว่าเราต้องการให้เขาซื้อดอกไม้วันวาเลนไทน์ให้เรานะ เราต้องการของขวัญในวันเกิดนะ เราต้องการมื้อพิเศษในวันที่พิเศษอย่างเงี้ย จริงๆแล้วแมวไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ว่าณตอนนั้นน่ะเหมือนแมวเนี่ยแต่งงานมาใหม่ๆ แมวก็มีน้อยใจตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ถือว่า ทะเลาะกันนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็มานั่งคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงงอนทำไมเราไม่กินข้าวอะไรเงี้ย ก็เลยบอกดีไปว่าเออเนี่ย ปีใหม่นะคะคริสต์มาสนะคะแล้วก็วันเกิดแมวเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะแมวอยากจะได้การเซอร์ไพรส์จากเขาอะไรเงี้ยก็เลยได้นั่งคุยกันว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยคือเซอร์ไพรส์เนี่ยมันมี 2 แบบนะคะถ้าเกิดเซอร์ไพรส์แล้วดีเนี่ยก็ถือว่า 50%เนี่ย happy นะคะแต่เกิดถ้าเซอร์ไพรส์แล้วเป็นสิ่งของที่เราไม่ต้องการหรือว่าสิ่งของที่เรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือเราไม่ได้อยากได้มันอะไรเงี้ยแต่ฝ่ายชายคิดว่ามันสำคัญแล้วซื้อให้เราอย่างเงี้ยมันก็อาจจะกลายเป็นอีก 50%ที่มันไม่โอเคนะคะดังนั้นเขาก็เลยเปิดใจว่า เขากับครอบครัวหรือว่าเขากับพี่น้องเขาเนี่ยเวลาที่จะซื้อของให้กันในวันเกิดหรือวันสำคัญเนี่ยเราจะถามไปเลยตรงๆค่ะว่าคุณพ่อคุณพ่ออยากได้อะไร คุณแม่คุณแม่ขาดตกบกพร่องสิ่งไหนอะไรอย่างเงี้ยรวมทั้งแมวด้วยเหมือนกัน ถ้าแมวอยากจะได้ของเนี่ยคือแน่ๆว่าอาดี้เนี่ย เต็มใจแล้วค่ะแล้วก็พร้อมยอมจ่ายยอมที่จะซื้อของให้เรานะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็จะต้องบอกเขาว่าเราต้องการอะไรนะคะ คือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ เราสองคนเนี่ยใช้คำว่าคนนอนคุยกันอ่ะจะต้องคุยกันทุกๆเรื่องตีแผ่คุยกันทุกๆละเอียด รวมทั้งเรื่องของการซื้อบ้านด้วยก็เช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราไปซื้อบ้านเนี่ยบางบ้านเนี่ยแมวชอบมากนะคะ แล้วแอดดี้เนี่ยไม่ชอบเลยนะคะ แล้วก็บางบ้านเนี่ยแอดดี้ชอบมากนะคะ แต่ว่าแมวเนี่ยก็ไม่ชอบเลยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยมีกฎเกณฑ์ของการไปดูบ้านไปซื้อบ้านว่าทุกครั้งที่เราไปดูบ้านเนี่ยเราจะมีคะแนนคนละ 10 คะแนนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอดี้ให้คะแนนสูงนะคะ ตั้งแต่ 8 ขึ้นไปนะคะ แล้วแมวเนี่ยก็ให้คะแนน 8 ขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ค่าเฉลี่ยบวกกันแล้วเนี่ย 80% ขึ้นไปเนี่ย เราเนี่ยก็จะซื้อบ้านหลังนั้น หรือว่าเช่าบ้านหลังนั้นนะคะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ คือแมวอาจจะให้คะแนนบ้านหลังนี้ 9 คะแนนเต็ม 10 อะไรเงี้ย แต่ว่าอาดี้อาจจะให้เพียงแค่ 4 หรือ 5 อะไรเงี้ยค่ะ หรือบางครั้งเขาอ่ะให้ 10 อย่างเงี้ย แต่ว่าแมวบอกแมวไม่ชอบมาให้แค่ 3.5 ก็พออะไรเงี้ย คือมันก็เป็นการถัวเฉลี่ยกันจนมาถึงบ้านหลังสุดท้ายนะคะ บ้านหลังเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปทำสัญญาซื้อขายกันนะคะ แล้วก็เรากำลังจะย้ายเข้าไปสู่บ้านใหม่เนี่ย คือบ้านหลังนั้นเนี่ยเราให้คะแนนคนละ 9 คะแนนเลยนะคะ คือคะแนนที่ให้มาเนี่ยก็เราจะพิจารณาจากหลาย ๆ อย่าง เราจะนั่งคุยกันตลอดว่า 1 ใกล้สถานีรถไฟไหม ใกล้ถนนที่เราสามารถเดินทางไปทำงานสะดวกหรือเปล่านะคะ มีบริเวณรอบบ้านที่สวยงามไหมสะอาดสะอ้านดีไหมนะคะ แล้วก็ อยู่ในตึกที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือเปล่า มี security ที่ดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีบริเวณ green area ไหมที่เราสามารถที่จะเดินไปพักผ่อนหย่อนกายได้ แล้วก็ ที่สำคัญที่เราให้คะแนนสูงถึง 9 เนี่ย คือเป็นบ้านที่เห็นวิวทะเลสาบหรือเปล่า เป็นบ้านที่เห็นวิวภูเขาแอลป์หรือเปล่า อันนี้คือ มันเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะได้บ้านที่สวยแบบนี้มานะคะ แล้วก็เราเนี่ยได้ไป visit บ้านหลาย ๆ คนนะคะ บ้านเพื่อนเรานะคะ บ้านคนที่เรารู้จักหลาย ๆ คนนะคะ บางบ้านเนี่ยเห็นวิวภูเขาส่วนใหญ่เนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยบางทุกบ้านนะคะแทบจะทุกบ้านนะคะ จะต้องเห็นวิวภูเขานะคะ แต่ส่วนใหญ่บ้านที่เห็นทั้งวิวทะเลสาบ แล้วก็เห็นทั้งวิวภูเขาเนี่ยจะไม่ค่อยมีนะคะ ดังนั้นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเราเลยให้ตั้ง 9 คะแนนนะคะ ที่คะแนนเดียวที่เราไม่ให้คือเราจำเป็นที่ต้องย้ายเมือง ปกติแม้จะอยู่เมืองนี้นะคะ แม้ว่ามาอยู่เมืองนี้ตั้งแต่แรกจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยแมวก็เลยมีความรู้สึกว่าเรารักเราสนิทสนมคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่อำเภอดีแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะต้องย้ายไปอยู่อำเภอใกล้ๆนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่เราหักเพียงแค่คะแนนเดียวนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ มันเป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างเราสองคนนะคะ มันเลยทำให้เราสองคนเนี่ยเจอเส้นตรงกลางนะคะ หลาย ๆ ครั้งนะคะ ทุกๆคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่าทำไมแมวไปเที่ยวบ่อยจังทำไมแมวถึงแบบไปเที่ยวกับเพื่อนบ่อยๆบางทีแม่มา 3 เดือนอย่างเงี้ยไปเที่ยวแบบกับแม่เป็น10 10ประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วสามีอ่ะไม่ว่าหรอสามีไม่โกรธเหรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคุยกันนะคะว่าเราเนี่ยมีความต้องการแบบนี้ เราเนี่ยทำอาชีพนี้บางครั้งเนี่ยเราต้องไปเลย์โอเวอร์ที่อื่นนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าเราทำอาชีพนี้เนี่ยเรามี benefit ตรงนี้นะคะ เรามีเขาเรียกว่าไงอะเรามีผลประโยชน์ตรงนี้นะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ผลประโยชน์ตรงนี้ให้คุ้มค่านะคะ โดยการที่พาสามีนะคะ แล้วก็พาครอบครัวนะคะ ไปเที่ยวในที่ต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็น benefit เป็นผลประโยชน์ที่อาดี้เนี่ยยอมรับได้นะคะ แล้วตัวอาดี้เองเนี่ยเขาก็มีไปเที่ยวกับเพื่อนเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกลางเดือนนี้นะคะ กลางเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวไอซ์แลนด์กับเพื่อนนะคะ ซึ่งแมวเนี่ยก็ยินดีเหลือเกินนะคะ ที่จะให้อาดี้เนี่ยมีเวลาส่วนตัวนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยก็จะมีเวลาส่วนตัวของแมวด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราห่างกันนะคะ เราไม่ได้นอนด้วยกันเนี่ย มันทำให้เราคิดถึงกันค่ะทุกคนค่ะ บางครั้งเนี่ยการอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้บางทีมันก็จะนั่งตัดคลิปบ้างบางทีก็จะนั่งเรียนแบบคู่มือลูกเรือของแมวบ้างนะคะ เขาเองก็จะแบบอ่านข่าวนะคะ หรือว่าจะดูหนังอะไรอย่างเงี้ย เป็นการ relax ของอาดี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็จะต้องมี space ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะคะที่เราเนี่ยคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องที่ เราใช้คำว่าเราอะลุ่มอล่วยได้ เราอนุโลมได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเรื่องอาหาร อันนี้คือเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจเลยว่าวัฒนธรรมเราแตกต่างกันนะคะ แมวถึงแม้ว่าแมวจะมาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเกือบ 10 ปีแล้วนะคะ แต่ว่าแมวเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้คุ้นชินกับอาหารฝรั่งนะคะ แมวกินบ้างนะคะ อาหารฝรั่งนะคะ อาหารอิตาเลียนก็กินบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแมวก็จะทำอาหารไทยนะคะ แล้วก็แมวก็จะทานอาหารเอเชียซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะทำอาหารที่บ้านด้วย ส่วนอาดี้เนี่ยเขาจะทานอาหารเอเชียเขาจะทานอาหารไทยกับเราทุกวันเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เราก็จะให้สิทธิ์ในแต่ละคนนะคะ บางครั้งเนี่ยอาดี้ก็จะทำอาหารฝรั่งอยู่ข้างๆแมวนะคะ แมวก็จะทำอีกเตาหนึ่งเป็นอาหารไทยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยแมวก็จะทำอาหารไทยที่เขากินได้นะคะ อย่างเช่น พวกแกงเขียวหวานนะคะ แกงเผ็ดอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกข้าวซอยข้าวผัดอะไรเงี้ย ผัดผักอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าต้มข่าไก่อะไรเงี้ย ผัดไทยอะไรเงี้ย อันเนี้ยจะเป็นเมนูที่อาดี้เนี่ยทานได้เวลาแมวทำเนี่ยแมวก็จะทำเผื่อเขานะคะ แล้วก็มีอาหารฝรั่งหลาย ๆ อย่างเหมือนกันที่บางครั้งเนี่ยอาดี้ก็ทำเผื่อแมวด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเรื่องกินเนี่ยถือว่าเกินครึ่งที่เราคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ซึ่งเราก็หาจุดที่มันพอเหมาะนะคะ ที่จะอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหานะคะ แล้วก็ เรื่องของการไปเที่ยวก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะที่เราอาจจะมีความคิดความอ่านไม่ตรงกันนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ไม่เคยทะเลาะกันด้วยนะคะเพราะว่าอดีเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบอยู่กับบ้านนะคะชอบอ่านหนังสือนะคะชอบอ่านข่าวนะคะส่วนตัวแมวเนี่ยแมวก็จะชอบออกไปเที่ยวข้างนอกนะคะเวลามีวันหยุดอย่างเงี้ยก็จะแวะไปเยอรมันทีนึงนะคะแวะไปฝรั่งเศสทีนึงหรือว่าเวลานัดเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะไปทานข้าวในเมืองหรือว่าไปเที่ยวแบบ 2-3 วันนะคะหรือบางครั้งเนี่ยคือหยุดเพียงแค่1วันนะคะแมวก็บินไปตอนเช้าแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงช้อปปิ้งแล้วก็ตอนเย็นก็บินกลับอะไรเงี้ยเพราะเราเป็นลูกเรือใช่ไหมคะเราก็ใช้สิทธิ์นี้ได้ดังนั้นคือเราก็จะใช้ไปอันนี้ซึ่งตรงเนี้ยเราเนี่ยอาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันแต่ว่าเราหาจุดยืนจุดร่วมที่อยู่ร่วมกันได้นะคะหลักๆเลยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีบุตรนะคะ การที่มีลูกเนี่ยแมวเห็นเพื่อนๆแมวหลายๆคนนะคะก็จะมีความเครียดนะคะซึ่งความเครียดเนี่ยบางครั้งมันก็นำมาซึ่งความสุขนะคะทุกคนค่ะการเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ย เรา ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ที่เราจะมีความเครียดนะคะความกดดันนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกพูดช้า ลูกเราอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ลูกเราอาจจะเล่นกีฬาไม่เหมือนคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะอาจจะทานอาหารไม่ได้หรือว่าเลือกกินหรือว่า ขี้แยหรือขี้อายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรื่องธรรมชาติของเด็กเล็กๆน้อยๆพวกนี้แม้มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากนะคะซึ่งความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะต้องมีความอดทนอยู่แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะต้องเจอเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าบางครั้งที่ต่างคนต่างเหนื่อยนะคะบางทีพ่อก็อาจจะมีเรื่องงานที่เครียดนะคะแม่อาจจะมีปัญหาครอบครัวที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะสลับกันคุณแม่อาจจะมีปัญหาเครียดที่ทำงานนะคะคุณพ่อเนี่ยอาจจะแบบว่า เป็นพ่อบ้านอยู่ที่บ้านแล้วก็เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็ พอมันมีประเด็น เรื่องลูกขึ้นมามันเลยทำให้มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วอาจจะต้องคุยกันหรืออาจจะต้องมีความขัดแย้งกันหรืออาจจะนำพาไปถึงการทะเลาะกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา คู่รักคู่ไหนที่ไม่ทะเลาะกันอันนี้คือเป็นคู่ที่ผิดปกติ ซึ่งแมวเนี่ยถือได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคู่ที่ผิดปกติเพราะว่าจากที่แมวเคยรู้จักเพื่อนนะคะรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะหรือว่าแบบพ่อพ่อแม่แม่อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ไม่จะเป็นครอบครัวแมวเองไม่จะเป็นครอบครัวอาดี้เองนะคะคือคนรอบข้างเราเนี่ยถือว่าทุกคนเนี่ยทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดานะคะเป็นเรื่องธรรมดามากเพราะว่าลิ้นกับฟันถูกไหมคะแต่ว่าแมวกับอาดี้เนี่ยเป็นคู่ที่ไม่ธรรมดาและแมวคิดว่ามันมีคู่ที่ไม่ธรรมดาเหมือนพวกเราอยู่นะคะนอกจากเราจะ support กันทางจิตใจแล้วนะคะเรา support กันทางเรื่องการเงินแล้วนะคะ แมวคิดว่าความรักเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในจุดที่ใช้คำว่าอดทน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่าอดทนกับความรักเนี่ย นั่นอะมันเริ่มจะ แปลเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วมันเริ่มอาจจะไม่ใช่ความรักที่เราเคยมีแล้วก็ได้นะคะเพราะว่า จากประสบการณ์ของแมวเองนะคะที่แมวเคยมีแฟนมานะคะซึ่งก่อนหน้านี้แมวก็เคยเล่าไปแล้วเนาะว่าแมวเคยคบกับคนอื่นมานะคะแล้วก็แรกๆเนี่ยมันดีค่ะแต่พอ มันเริ่มมีความรู้สึกว่า เราต้องอดทน มันเริ่มมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ละ ไลฟ์สไตล์ที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันดันเป็นไลฟ์สไตล์ที่สำคัญยกตัวอย่างเช่น เราเนี่ยอยากจะ ก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเราอยากจะเก็บเงินด้วยกันเราอยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะแต่ผู้ชายเนี่ยบอกว่า ไม่ต้องการบ้านไม่ต้องการรถไม่ต้องการเงินเพียงแค่ใช้ไป วันต่อวันก็พอซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายก็ไม่ผิดนะคะเราเองก็ไม่ผิดนะคะไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยอยากเก็บเงินเราอยากซื้อบ้านเราอยากซื้อรถแล้วเราเป็นคนที่ถูกต้องเราไม่ใช่นะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยอาจจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกวันใช้เงินรันรายวันไปวันไปวันอะไรเงี้ยแต่ว่าความคิดเนี่ยมันไม่ตรงกันแล้วมันดันเป็นความคิดที่ เราจะต้องอยู่ด้วยกันอะเราจะต้องก้าวหน้าไปด้วยกันอะแต่ความคิดข้างหน้ามันไม่เหมือนกันแพลนไม่เหมือนกันชีวิตมันต่างกันนั่นก็หมายความว่าเราก็ไปด้วยกันไม่ได้นะคะแมวเองก็ต้องบอกลาเลิกลากันไปนะคะซึ่งจุดนั้นเนี่ยแมวมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วมันทำให้เราเติบโตนะคะคนไหนนะคะที่มีความรักอยู่นะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนนี้อดทนอยู่นะคะแมวก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองย้อนกลับมานะคะลองถามตัวเองนะคะแล้วก็ถามใจตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วคนที่เรารักเนี่ยคือใครนะคะถ้าเกิดว่า เรายัง รักตัวเองอยู่เนี่ยเราก็ต้องทำเพื่อตัวเรานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีลูกเนี่ย การทนอยู่เนี่ยอย่างแมวเนี่ยแมวอยู่กับครอบครัวที่เคยคุณพ่อคุณแม่เคยทนอยู่ด้วยกันมาก่อนนะคะมันไม่ได้ทำให้ลูกเนี่ยมีความสุขจริงๆนะคะ แต่พอเราอายุเยอะขึ้น แล้วคุณพ่อคุณแม่ แยกทางกันอะ เราเห็นคุณพ่อมีความสุขเราเห็นคุณแม่มีความสุขนะคะมันทำให้เราเนี่ยมีความสุขไปด้วยนะคะซึ่ง ตรงนี้ จากประสบการณ์ตรงของแมวอะแมวมีความรู้สึกว่า แมวมีความสุขนะคะแล้วแมวได้รับความรักนั้นนะจากทั้งสองฝ่ายนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มีปัญหาชีวิตนะคะมีปัญหาความรักหรือว่ากำลังเริ่มคบกันนะคะแล้วมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ หรือ มันมีความรู้สึกว่ามันต้องอดทนหลังจากที่เราคบกันไปสักพักเนี่ย อันนี้คืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะรักตัวเองให้มากๆด้วยกันนะคะแล้วก็ ดูแลสุขภาพนะคะดูแลสภาพจิตใจของเราให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วนะคะมันไม่มีใครที่จะรักเราเท่ากับตัวเราเองนะคะวันหนึ่งถ้าแมวกับอาดี้เนี่ยต้องเลิกลากันไปนะคะ แมวก็จะต้องรักตัวเองซึ่งทุกวันนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็ถามเหมือนกันว่าแบบแมวเนี่ยรักตัวเองหรือว่ารักอาดี้มากกว่าแมวก็ต้องตอบว่าแมวเนี่ยรักตัวแมวมากกว่าตัวแมวเนี่ยแมวรักตัวเอง10แต่แมวอาจจะรักอาดี้เนี่ย7หรือ8ซึ่งมันก็ไม่ผิดเพราะมันก็ถือว่าเป็นความรักที่เราเนี่ยสามารถ ที่จะจูนหากันได้นะคะ วันแห่งความรักนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่มีแฟนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขกับการเป็นโสดนะคะ เพราะว่าชีวิตโสดเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยนะคะ ตอนที่เราเป็นโสดมาหลายปีแมวก็มีความรู้สึกว่าแมวมีความสุขมากแมวรักตัวเองมากนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองดีมากๆนะคะ ทุกวันนี้ก็ดูแลตัวเองดีอยู่ แต่ว่าพอเรามีอีกชีวิตหนึ่งเข้ามานะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดด้วยเช่นเดียวกันเพราะเขาคือครึ่งหนึ่งของชีวิตเรานะคะ ส่วนใครที่มีครอบครัวนะคะ มีสามีนะคะ มีลูกนะคะ ก็ ลองปรับความเข้าใจกันนะคะ ที่ไม่เข้าใจเนี่ยลองเปิดอกคุยกันดูในทุกๆเรื่องนะคะ ว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดจากอะไรนะคะแล้วก็หวังว่าทุกๆคู่นะคะ ก็จะมีความสุขที่นิรันดร์แล้วก็ใครนะคะที่ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะ หรือว่าคนไหนที่เคยทะเลาะแล้วแล้วกลับมาดีกันนะคะ หรือใครที่เป็นโสดแล้วมีความสุขอยู่เนี่ยก็อยากจะให้ลองเขียนคอมเมนต์มานะคะ ว่าตอนนี้ชีวิตของความรักของทุกๆคนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็แมวเนี่ยจะพยายามตอบกับทุกๆคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครมีเรื่องราวอะไรนะคะที่ อยากจะให้แมวเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยก็บอกได้นะคะ แล้วก็คราวต่อไปเนี่ยแมวจะเอาคอมเมนต์ของทุกคนนี่แหละค่ะมาเล่าต่อๆให้กับทุกๆคนได้ฟังนะคะ เร็วๆนี้นะคะ เราจะได้กุญแจบ้านแล้วนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็จะย้ายไปบ้านใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวแมวจะพา home tour บ้านใหม่อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Swiss Sweet กรี๊ดกร๊าดนะคะแมวกับอดีนะคะดีค่ะ
ใช่ครับ
Time to say goodbye ค่ะ Happy Valentine for all ไหมคะ
ใช่ ครับ บ๊ายบาย
Happy Valentine for everyone ค่ะ
Happy Valentine
ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ